สวัสดีครับ ก็มาพบเกม Douluo Dalu อีกเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้จะมามาไกด์ทีมนะครับผมสำหรับคนที่เล่นทีมถังอ่าพูดผิดที่ปู่กระบี่สายยืนนิ่งนะฮะหรือสายเขตแดนนั่นเองนะ ก็ในรอบนี้เนี่ยผมจะใช้ความสามารถของหลงระดับสีแดงขึ้นไปนะฮะหากไม่ถึงสีแดงนะครับผมก็เล่นเหมือนกันได้ครับผมแค่ damage อาจจะมาไม่ถึงกันนะฮะหรือบางคนของแน่นกว่าผมกระดูกแน่นกว่าก็อาอาจจะสูงกว่าผมด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะงั้นเราจะมาดู ทีละตัวแล้วครับผมว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะฮะ ก็มาที่กิจกรรมน้องหลงนะมิติแก้วนะครับผมแล้วก็จัดทีมนะฮะก่อนก่อนจัดทีมอย่าลืมติ๊กเพิ่มแต้มนะไออัปเกรด เอ ที เค อัปเดตเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจะได้แต้มมาเพิ่มหกสิบคะแนนนะครับผมนะเพราะว่า เกมนี้เนี่ยมันพูดว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันชอบตันที่อ่าหกสิบแต้ม อ่าแปดสิบแต้มเอ้ยหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็ร้อยหนึ่งฮะการทะลวงตรงนั้นไปเนี่ย มันค่อนข้างต้องใช้ damage ที่ค่อนข้างสูงนะครับผมโดยเฉพาะหกสิบเนี่ยการจะทะลุหกสิบแต้มขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างยากนะฮะ นะ ทีนี้มาดูทีมครับผมที่เราใช้กันนะอ่ะ ทีมที่เราใช้ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวไกด์นิดนึงหากคุณอ่ามีตัวละครที่ดาวน้อยหรือไม่มีกระดูกเนี่ยคุณสามารถเอามาทดแทนตัวที่นอกเหนือจากนี้ได้นะฮะสมมติเสี่ยวไปผมเนี่ย ผมเอาลงมาใช่ไหมแต่คุณอาจจะมีเสี่ยวไปสามดาวหรืออาจจะมีเสี่ยวไป ที่โหดก็เอามาลงครับผมหากมีตัวที่มันโหดกว่าเสี่ยวไปอย่างสมมติอ่า ตัวที่เป็นอ่ะอย่างตัวพมยุทธ์ม้าน้ำเนี่ยมีสักสองแดงห้าแดงมีกระดูกฟิวชั่นมีกระดูกขาก็มาลงแทนเสี่ยวไปได้นะฮะเพราะมันมันต้องสับเอาเองนะจริงๆมันก็เป็นแค่แนวทางนะฮะอ่าพอไปเล่นทีมตัวเองอ่ะเราจะรู้ใช่ไหมว่าเราอ่าตัวไหนเราเก่งที่สุด อ่าตัวไหนเรามีกระดูกพร้อมมี buff ที่อ่าเพียบพร้อมมากกว่านะฮะในกรณีผมเนี่ยเสี่ยวไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเก่งนะไอ้ห้าเหลืองว่าแย่แล้วเนี่ยกระดูกอะไรก็ไม่มีนะฮะแล้วมาลงเฉยๆนะครับผมนะเพราะว่าดูแล้วมันน่าจะดีกว่าทางด้านม้าน้ำเยอะนะครับผม นะ อ่ะเราจะมาดูทีละตัวนะโอ้โหตัวค่อนข้างเยอะเนี่ย นะเราจะเริ่มกันทีละตัวแล้วกันนะเอาเป็นตาม กระดานข้างล่างเลยแล้วกันนะฮะ นะ อ่ะปู่กระบี่ครับผมหนึ่งหนึ่งสองสองนะฮะแบบเป็นออฟสปิริตนะครับผม อันนั้นผมเป็นป่องหยกน้ำแข็งไอ้ป่องน้ำแข็งกับสุนัขสามหัวนะหากไม่มีก็ใช้เป็นอ่าป่องหยก คมกล้าครับผมอ่าหรือจะเป็นป่องหยกพิโรธครับผม แล้วก็มีอะไรอีกเนาะผมนี่ผมลืมละ มันมีมากกว่านี้ไหมน่าจะไม่มีนะฮะที่ตัวตีหลักๆก็มีอยู่สองตัวนี้แหละฮะ นะ กระดูกวิญญาณก็ใส่เป็นลิงนะครับผมนะยิ่งดาวเยอะก็ยิ่งดีนะฮะยี่สิบสี่ดาวเนี่ยก็ทำให้มันแบบว่าเพิ่มประสิทธิภาพอะไรพวกนี้นะครับผม กระดูกหน้าอกสี่ดาวนะกระดูกแขนหกดาวนะครับผมนะผมแต่เป็นคี damage ลวดนะฮะ อ่าขุมวิญญาณก็เลเวลสี่นะฮะอัพเป็นแบบนี้นะ เนี่ย นะฮะ ทีนี้มาดูถังน้ำต่อครับผมนะฮะสองสองลวดนะอ่าอันนี้ผมใส่มาเพราะไม่มี อ่าของสายสองเฉยๆนะฮะ ก็สองลวดครับผมแหวนเป็นออฟสปิริต อ่าห้าหกเนี่ยไม่เน้นอะไรมากนะฮะใส่เหมือนผมก็ได้แต่ให้มีสปิริตข้างในนะฮะยิ่งเยอะยิ่งดี กระดูกครับผมอ่าทั่วไปนะฮะใส่เป็นงูชิงสวรรค์นะ กระดูกหน้าอกเนี่ยสี่ดาวกระดูกแขนหกดาวนะฮะ เพิ่มแต้มก็เป็นสปิริตลวดเหมือนกันครับผมขุมวิญญาณเลเวลแปดนะฮะ ดูตามนี้เลยนะ อ่าเดี๋ยวผมใช้ไปนะฮะ หลงหลงครับผมอ่าหนึ่งลวดฮะแหวนสปิริต อ่าห้าหกก็เป็นกระเรียนในเมคานะฮะเอาจริงตัวนี้เนี่ย มารอบนี้มันไม่ได้ใช้ความสามารถตรงนี้เลยนะฮะก็แอบเสียดายนะที่ต้องหลงหนึ่งแดงเนี่ยเวลามันใช้ passive ในการอ่า buff ฟรีห้าครั้งเนี่ย อ่ามันไม่ไม่ทำให้การเรียนมันมีผลนะอันนี้โคตรเสียดายเลยนะครับผมนะ กระดูกวิญญาณครับผมก็ เป็นทางด้าน อ่าจินตลามายาเนาะแล้วก็มามีกระดูกแขนนะครับผม หกดาวกระดูกแขนก็หกดาวกระดูกหัวสี่ดาวนะฮะอ๋อเดี๋ยวพูดที่หนึ่งนะฮะไอตัวแหวนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแสบนี้ก็ได้นะเนี่ยมีกวางมงคลเสียงกวางเงี้ยเผื่อใส่แล้วจะดีของผมอีกนะเออมันได้ใช้ความสามารถตรงนั้นนะฮะกวางคนเสียงกวางควบคู่กับพวกแบบ อ่ากวางดินเสียงกวางก็ได้ครับผมเพิ่ม damage หรือก็เต่าดำบุค่ายก็ได้เป็นแหวนอ่า basic basic นะที่การเอาไว้ buff damage ทีมเราอ่ะมันมีค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะเป็นกวางเป็นเต่าพวกเนี้ย เพิ่มแต่ก็เป็นสปิริตนะครับผมขุมวิญญาณก็เป็นเลเวลสี่นะฮะอัพตามนี้นะครับผม นะส่วนไอ้ตัวขุมวิญญาณที่สองเนี่ยเลือกใช้สองอย่างสองอย่างนะเงาแข็งแกร่งหรือเจือจานก็ได้ครับผมเจือจานก็ได้ฮะ อ่า นี่จะพันกันอยู่ละมามาตัวเจ๊ตรงต่อครับผมหนึ่งสองสองสองนะฮะแหวนเอาสปิริตเช่นเดียวกันนะฮะทีมนี้มีแต่สปิริตเลยนะสี่ตัวที่พูดมาเนี่ยสปิริตล้วนเลยนะครับผมนะห้าหกเนี่ยลักษณะเดียวกับถังน้ำครับผมก็คือใส่แล้วก็ใส่ไปฮะจะใส่ตามผมก็ได้นะเน้นเป็นพลังจิตนะครับผม กระดูกวิญญาณก็เป็นสมาธินะฮะ นะสมองดาวเนาะ กระดูกหัวสี่ดาวกระดูกแขนหกดาวนะฮะเพิ่มแต้มเป็นสปิริตนะครับผมชุดเทพไม่ต้องดูหรอกชุดเทพผมว่ามัน <laughs> อยู่ที่คนมีแหละใส่มันเหมือนกันแล้วครับผม น้องทวนเนี่ยไม่ได้มีอะไรสำคัญมากฮะจะใส่เป็นสองหนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ได้ครับผมแล้วแต่ชอบนะฮะเพราะเราไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะฮะแหวนอ่าอ๋อเป็น crit rate นะครับผม นะเพื่อเอามาเพื่อเอาไว้ใช้กับร่างมังกรหินนะถึงรอบนี้เราจะไม่ได้กดก็แล้วแต่ครับผมนะฮะแต่ในหมายถึงว่าแบบในหมวดอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องใช้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ อ่าห้าหกเนี่ยเหมือนกันนะฮะ ก็หากไม่มีแหวนเทพๆหรือที่ดีกว่านี้ก็ใส่เป็นกวางดินเสียงกวางกวางคนเสียงกวางก็ได้แบบที่ผมใส่นี่แหละนะฮะไม่ต้องเน้นอะไรเยอะนะครับผมใส่เข้าไปนะฮะเท่าที่มีนะครับที่มีนะฮะ ส่วนวิญญาณก็เป็นอ่า จากพัดเงินคามนะยี่สิบสี่ดาวครับผมกระดูกแขนหกดาวกระดูกขาหกดาวนะฮะไม่มีกระดูกฟิวชั่นล่าสุดนะ ผมแต่ก็เป็น เอช พี นะครับผมนะฮะ อ่า <coughs> เสือหลงครับผม นะฮะสองหนึ่งสองหนึ่งครับผม crit damage ลวดนะฮะแหวนเนี่ย นะ แล้วก็ห้าหกเนี่ยก็แนะนำเป็นสองอันนี้นะดีๆเลยก็ อ่าปองยกเกาะศึกนะผมหรือจะเป็นอ่า อสูรหยกคำรามพันลี้หรืออสูรหยกปราบสีทิศได้หมดฮะแล้วจะชอบเลย นะครับผม น่าจะในที่นี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนเลยดีกว่านะฮะ รอบก่อนที่เปลี่ยนมาเป็นไอตัวพันลี้เนี่ยเพราะว่า crit damage มันไม่ใช่ที่หนึ่งของทีมนะก็เลยเปลี่ยนนะฮะ แต่พูดไปยังงงอีกว่า ทำไมต้องเป็นที่หนึ่งของทีมนะไม่พูดต่อแล้วกันนะฮะ ดวงวิญญาณครับผมก็ใช้เป็นอ่านี่คือไม่มีแนะนำจริงนะกากมากครับผมอะไรก็ไม่มีเลยนะฮะสภาพนี้ เพิ่มแต่เป็น crit damage รวดครับผมขุมวิญญาณก็อ่ามันปลดเอาไปหาของเฉยๆนะผมก็ ตามนี้แล้วกันนะฮะ <laughs> ไม่เน้นอะไรมาก นะฮะเชียวไปครับผมนะฮะหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะฮะห้าหกก็ตามมีตามเกิดนะครับผม ไม่อันนี้ตรงไม่ได้เน้นอะไรมากจริงๆนะเรื่องวงแหวนเนี่ยผมก็ใส่เท่าที่มี นะฮะเอามาลงพอได้ buff เฉยๆ อ่ากระดูกก็เป็นของสมาธิเอ้ยพูดผิดจินตลานะครับผม เพิ่มแต่ก็ เอช พี รวดนะฮะ ทีนี้ก็ โพซิซี ครับผมใส่เป็นหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะฮะอ่าห้าหกก็ใส่เป็น จริงๆไม่ต้องใส่พวกเกาะน้ำกันนะไม่ได้ออกมาศาสตร์อยู่แล้วอะเพราะว่าเล่นผมเล่นทีม ทีมที่ผมเล่นตอนนี้เนี่ยมันมันจะไม่เหมือนกับที่ว่าพวกคุณเล่นกันไม่ถึงฮะถ้ามันเพิ่มถ้าเกิดไปถึงสีแดงเนี่ยอ่ามันมันจะไม่ได้ใช้ตรงนี้เลยนะฮะเอาพูดผิดถ้าหากมันเล่นสีแดงเนี่ยตรงนี้จะไม่ได้ใช้เลยแต่ถ้าหากไปถึงสีแดงเนี่ยตรงนี้ก็ยังได้ใช้อยู่นะฮะยังได้ออก skill อยู่นะ นะผมคนงงว่าทำไมผมไม่ใช้ปีศาจต้นไม้นะฮะทีมผมมันใช้ไม่ได้นะ อ่ามันต้องเป็นทีมอีกแบบหนึ่งนะฮะ ส่วนวิญญาณครับผมก็เป็นอ่า งูชิงสวรรค์นะ หัวหนึ่งดาวครับผมแขนก็หนึ่งดาวนะโอ้โห <laughs> เน่าจัดเลยอะ <laughs> นะครับผมไม่ได้ทำจริงๆ โพลิซีนะเออแต่ว่าจะได้เปลี่ยนทีมค่อยทำนะฮะเพิ่มเติมเป็น เอ ที เค รวดนะครับผมนะทีมลักษณะนี้นะ อ่าคือหลายๆหลายๆแบบเนี่ยผมก็จัดเพื่อให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะ อ่าหลายคนเนี่ยต้องเข้าใจ skill สองของหลงก่อนนะฮะถึงจะฟังผมรู้เรื่องนะคำว่าเทพปกปักเนี่ย นะฮะมันจะเอาอ่าทุกๆตัวละครที่มีความสามารถอะไรก็ช่างที่มันเขียนเนี่ย เอ ที เค เอช พี อะไรก็ว่าไปเนี่ยที่มีความสามารถตอนนั้นสูงสุดในทีมเนี่ย จะทำการ buff ให้หลงหลงเนี่ยมีเทพปกปักในแต่ละชั้นนะครับผมนะฮะ อ่าและแต่ละชั้นของเทพปกปักเนี่ยก็จะเป็นการเป็นการคืน status ตรงนั้นเนี่ยกลับไปคืนตัวเจ้าของของมันนะฮะ นะอย่างสมมติเนี่ยมาดูไม่ต้องสมมติหรอกมันเป็นแล้วแหละนะฮะหลงหลงผมก็เป็นอ่า ผู้นำอ่าความเร็วนะฮะ ถังรับผมเนี่ยไอ้ถังน้ำผมเป็นผู้ผู้รับอ่าผู้นำพลังจิตปกติผมเนี่ยเป็นผู้นำ เอ ที เค นะฮะอ่าถังไอ้ตัวเสือหลงผมเนี่ยเป็นผู้นำ crit damage น้องถั่วเป็นผู้นำอ่า crit rate นะครับผมนะฮะเมื่อทั้งหมดนี้เนี่ยมีความสามารถตรงนี้เนี่ยที่พูดมาเนี่ยมันสูงสุดมาทำการ buff ความสามารถตรงนี้ของเทพปกปักของหลงนะครับผมนะทำให้เทพปกปักมีห้าชั้นนะฮะและแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีการ buff คุณสมบัติครับผมนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะห้าชั้นก็ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รวมจิปาถะจากแขนจากความสัมพันธ์สายใยอะไรพวกนี้อีกนะอ่าตอนนั้นก็จะเป็นการคืนคุณสมบัติกลับไปนะครับผมให้กับทางนั้นนะอ่าสมมติ อ่าถังน้ำผมมีพลังจิตอยู่ร้อยหนึ่งใช่ไหมโดนคืนร้อยห้าสิบก็เป็นเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบนะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับความสามารถของหลงหลงนะฮะอ่าทีนี้มาถามเรื่องการจัดทีนี้ทุกคนต้องดูเองนะฮะผมไปจัดให้ไม่ได้นะ status แต่ละตัวไม่เท่ากันนะฮะบางคนอาจจะปีกโหด อ่าค้อนกากอะไรเงี้ยแบบอะไรก็ว่าไปแล้วต้องจัดเอาเองนะฮะตรงนี้ช่วยไม่ได้นะเพราะงั้นนี่ก็เป็นแค่แนวทางหลักๆในช่วงการเล่นนะครับผมนะทีนี้เราจะมาดูความสามารถโอ้ยเราจะดูการเล่นเลยครับผมนะจริงๆ speed เนี่ยการเล่นของเกมนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าผม อ่าเปิดมาปั๊บเนี่ยผมจะกด skill วิญญาณที่สี่เนี่ย ใส่กับทางด้านปู่กระบี่เลยนะฮะ นี่ แล้วทีนี้พอกดตุ้มเนี่ยอ่าเราลงก็ทำการเรียก อ่าตัวกายแท้วิญญาณยุทธออกมาเนาะพอเรียกออกมาปั๊บเนี่ย speed ของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนะเดี๋ยวบางคนอาจจะเป็นตัวอื่นมาแทรกแทนนะฮะอ่าผมเป็นรอบที่เป็นถังรับมาไอ้ถังน้ำมาแทรกแทนนะฮะ อ่ะ หลักๆเลยนะครับผมนะฮะทุกตัวในเกมนี้นะฮะยกเว้นถังน้ำกับเสี่ยวไปนะฮะกดขึ้นกระบี่ให้หมดเลยนะฮะเพราะว่าถังน้ำเนี่ยต้องแปะสถานะแปะ buff แล้วก็ อ่ารอขึ้นกระบี่ทีหลังนะส่วนเสี่ยวไปกด buff ครับผม นะแค่นี้พอนะครับผมที่เหลือเนี่ยที่อยู่เนี่ยขึ้นกระบี่ให้หมดนะฮะเหตุผลที่ต้องขึ้นกระบี่เพราะอะไรนะครับผมหากคุณทำการเร่ง turn เพื่อ buff นู่น buff นี่นะฮะไอตัวเมตตาเทพมันจะหลุดออกไปนะครับผมนะ ในเกมนี้คือเราจะใช้ความสามารถของเมตตาเทพระดับสีแดงนะฮะก็คือให้ปู่กระบี่เล่นแทนทุกตัวนะฮะ เนี่ยเพราะงั้นเราต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะฮะไม่งั้นอ่าเมตตาเทพมันจะหลุดนะ <coughs> ถึง turn เสือหลงพอดีครับผมเนี่ยหมดเสือหลงปั๊บเนี่ยเมตตาเทพกำลังจะหมดพอดีเลยนะ ก็จะขึ้นมาเป็น อ่าสอง turn นะครับผม ในสองชั้นนะฮะ เนี่ยฮะ คือ speed เนี่ยถ้าตามกระดานเราเนี่ยคือเป็นเสือหลงสุดท้ายนะฮะแต่พอมันมาที่นี่เนี่ยมันโดนไอตัวหอแก้วนี่ buff จนมันมั่วนะฮะไม่รู้จะเป็นตัวไหนมั่งนะอ่าบางทีก็เป็นเสือหลงที่ก็เป็นตัวอื่นนะฮะเพราะงั้น อ่ารอบนี้การเล่นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะทีมคุณเนี่ยทีมผมทีมคุณเนี่ย speed มันจะไม่เหมือนกันนะฮะฉะนั้นอ่าให้จำง่ายๆเลยทุกคนขึ้นกระบี่ให้หมดเหลือแค่ถังน้ำกับเสี่ยวไปไว้นะฮะถังน้ำมีหน้าที่แปะ buff ไว้ครบห้าชั้นนะฮะแล้วก็ขึ้นกระบี่ นะฮะ ทีนี้เสี่ยวไปรอบนี้จะได้ใช้ skill วิญญาณที่หนึ่งนะครับผม อ่ายังไม่มานะฮะอ่ะโอเคก็ตีธรรมดาไปก่อน เพราะมันใช้เกรดเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยจาก challenge ของตัวละครไม่จาก challenge ของตัวเกมมันนะฮะ นี้ผมจำไม่ได้ว่าผม buff อะไรไปบ้างนะเดี๋ยวกลับไปย้อน buff ย้อนหลังหน่อย อ่ะโอเคน่าจะ buff ครบแล้ว อ่ะทีนี้ดูนะฮะเมตตาเทพเนี่ยทุกๆครั้งเลยเห็นไหมขนาดว่าผมไม่ได้พาเร่ง turn เลยนะ มันกะจะหลุดอย่างเดียวครับผมแต่พอถึงสามชั้นเนี่ยเมตตาเทพก็จะไม่หลุดอีกแล้วอยู่กับเราไปจนจบเกมนะครับตอนนี้ เรามาดู turn นิดหนึ่งนะว่าเหลือเท่าไหร่เหลือแค่สิบห้า turn นะฮะตอนนี้ ปัจจุบันนี่คือทุกตัวละครเนี่ยขึ้นกระบี่หมดแล้วนะเหลือแค่เสี่ยวไปกับทางด้านถังน้ำนะที่ยังไม่ได้ขึ้น นะครับผม ตอนนี้ขึ้นมาสามชั้นแล้วนะ ไหมฮะพอปู่กระบี่ได้รับความสามารถตรงนี้ไปเนี่ยแทบจะไม่ได้เล่นนะตัวอื่นนะ <laughs> นะครับผม ตัวนี้แทบไม่ได้เล่นนะ เพราะว่ามันโดนแซง turn เยอะมากนะครับผมแต่ปู่กระบี่เนี่ยธรรมดาก็โดด speed จากเพื่อนอยู่แล้วอะพอมาโดนหลงหลงเล่นแทงหลงอีกแต่เจเจตรงเข้ามาแทรกอีกครับผมเพราะงั้นค่อนข้างกิน turn พอสมควร นะฮะเพราะงั้นลองรีดูนะบางทีบางตาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันอาจจะดวงดี อ่าประหยัด turn ลงอะไรแบบนี้ครับผมมันมีมันมีนะครับผมการรีมันจังหวะเคมันมีนะฮะ เนี่ยขึ้นสี่ชั้นแล้วนะนี่ค่อนข้างอันตรายนะฮะ นะ เนี่ยค่อนข้างอันตรายละ นะเพราะเสี่ยวไปผมเนี่ยต้องการเล่นอีกสอง turn นะแต่ก็ไม่ทันนะฮะตอนนี้เพราะว่าผมกำลังจะเปิดเขตแดนอ่าเปิด skill สี่ของเสี่ยวไป buff ทีมซะหน่อยนะฮะก่อนที่จะไปขึ้นกระบี่นะครับผม อ่าเห็นไหมฮะเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยปู่กระบี่จะขึ้นเขตแดนแล้วนะเพราะว่า มันจะมันสี่ชั้นแล้วอะมาหากคุณโชคดีนะกระดูกจินตลามายามันเด้งเกตมานามาให้นะฮะมันจะทำการ buff ไปก่อนหน้านี้รอบหนึ่งนะแล้วก็จะมีความสามารถตรงนี้เนี่ยไอ้บัญชาเทพสมุทรกุมไอ้กุมอำนาจโจมตีนะฮะ อ่ามันจะบอกว่ามัน buff ให้เราใช่ไหมหนึ่งชั้นเป็นเวลาทั้งหมดสาม turn นะฮะ อ่าแต่พอเรา buff ไว้เนี่ยเมื่อเราขึ้นมาระดับที่สี่เนี่ย อ่าความสามารถของหลวงตอน อ่าหนึ่งเท่าไหร่นะตอนสี่ชั้นเนี่ยมันทำให้ buff ที่ได้รับจากตัวละครในทีมเนี่ยไม่หายไปจะอยู่ขั้นต่ำหนึ่ง turn เสมอนะฮะเพราะงั้นหากก่อนที่จะขึ้น ก่อนที่ไอ้ชั้นเมตตาที่จะขึ้นห้าเนี่ยถ้าเกิดคุณ buff ตรงนี้ได้เนี่ยก็จะได้ damage ตรงนี้ไปเพิ่มขึ้นนะแต่ตอนนี้ไม่ทันนะเพราะว่าอ่าเกรด mana มันไม่พอนะก็ต้องทำการกดขี่กระบี่ไปครับผมไม่งั้นมันจะไม่ได้ขึ้นนะฮะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก่อนที่มันจะยืนเอ๋อเนี่ยช่วยเอาตรงการขึ้นกระบี่เนี่ยมา buff พลังจิตให้ปู่กระบี่ดีกว่าจะได้แรงขึ้นนะฮะทีนี้ถังน้ำก็กดขี่กระบี่ไปเลยครับผมนะฮะทีนี้ก็จบครับผมกด auto ฮะ แล้วก็ล็อกที่ skill หนึ่งของปู่กระบี่ไว้ทีนี้พอครับผมหลังจากนี้เนี่ยปู่กระบี่ อ่าจะใกล้ขึ้นห้าชั้นแล้วครับผมเมื่อจบ turn พวกนี้นะฮะ นะเพราะงั้นอ่าตรงนี้เนี่ยอันตรายที่สุดเลยครับผมนะฮะ เนี่ยดูสภาพเสี่ยวไปนะ นี่ turn อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเขาต้องการเกตรอบหนึ่งนะก็คือรอบนี้เนี่ยต่อให้เสี่ยวไปเข้ามาแทรก turn ได้เนี่ยเสี่ยวไปก็ทำได้แค่ buff นะฮะจะขึ้นกระบี่ก็อ่าที่กระปุกจะขึ้นกระบี่ต้องรอ turn อีกถัดไปซึ่งตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่า อ่าถังก็ผิดในตัวเมตตาที่มันห้าชั้นแล้วอะนะครับผมเพราะงั้นอ่ะนี่ก็เป็นการแบบว่ากินความสามารถของ แหวนระดับสีแดงนะครับผมนะ ของหลงหลงแบบเต็มที่นะ ก็มันก็แรงพอที่จะเจาะเขาเรียกกันนะเจาะ limit ได้พอสมควรนะฮะ นะฮะทีนี้อ่าเราจะมาดูความสามารถตรงที่ว่ามันใช้ใช่ไหมมันก็แทงลงตู้มครับผมสนั่นสะเทือนก็เด้งตึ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 งนะฮะเนี่ยตอนนี้ก็ฟันแรงอ่าพอสมควรนะทุกการเสียบลงก็จะเพิ่มทีละสองแต้มสามแต้มนะฮะแล้วแต่ช่วงนะเพราะงั้นอ่าการทำ damage ในช่วงนี้เนี่ยก็จะแรงเป็นพิเศษนะฮะ นะก็ต้องเทียบเอานะของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะฮะ อ่าหากผมมีป่องเขียวป่องอะไรแบบปีเพิ่มเพิ่มขึ้นหน่อยมันก็จะแรงขึ้น อีกอ่านิดนึงนะผมนิดนึง นะ เห็นไหมฮะมันก็จะไปเรื่อยๆนะเนี่ยสมมติมันเสียบได้ตาละสองสามใช่ไหมสองหรือสามอะไรเงี้ยเนี่ยถ้ามันการันตีว่าเสียบได้ทุกทุกครั้งเนี่ยมันก็จะแต้มถึงร้อยหนึ่งแบบชิวๆเลยนะ เพราะว่าทุก turn ที่เป็นของตัวละครเนี่ย ปู่กระบี่จะมา skill หนึ่งทันทีนะฮะ และคุณสังเกตไหมว่าเกจพวกที่มีทั้งหมดเนี่ยปู่กระบี่คนกินหมดเลย นะครับผม ก็จะมีแค่ถังน้ำกับทางด้านเสี่ยวไปนะฮะที่เกจไม่เต็ม นะครับผมมันล้น ไม่มันล้นหรอกมันเติมมันมาเติมไม่ทันนะฮะก็จะค้างอยู่ประมาณนี้แล้ว turn ก็จะมาไม่ถึงนะเห็นไหมมีแต่ปู่กระบี่เล่นเจ๊ตง buff ปู่กระบี่เล่นเจ๊ตง buff วงเท่านี้นะฮะทีนี้แต้มก็จะเป็นตันที่หนึ่งร้อย นะครับผม อ่าทีนี้การทะลุ limit หนึ่งร้อยเนี่ยอ่าอยู่ที่จังหวะและดวงนะครับผมหากมันเหลือ turn เยอะพอและ damage คุณมันแรงพอมันก็ทะลวงได้นะฮะเป็นร้อยหนึ่ง อ่าร้อยร้อยสองแล้วก็ว่าไปนะในส่วนนี้เนี่ยผมเคยใช้คำว่าฟลุกแล้วกันนะทะลวงได้หนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะ แต่รอบนี้จะทะลวงได้หรือเปล่านะอีกตั้งสิบสอง turn นะฮะเดี๋ยวตัดของถังซานไปหนึ่งก็เหลือแค่เอาสิบ turn แล้วกันนะเป๊ะๆนะครับผม นะฮะสิบ turn การเสียบ skill ที่หนึ่งอ่ะสิบครั้งดูมันจะทะลวงได้หรือเปล่าแค่แต้มเดียว กิจกรรมพวกนี้เนี่ยอ่าถ้าเกิดมันตีพลังเดียวใกล้ๆกันเนี่ยมันก็จะแบบประมาณว่า อ่าต่างกันประมาณแต้มสองแต้มสามแต้มห้าแต้มอะไรเงี้ยฮะหากใกล้ๆกันทีมคล้ายๆกันนะฮะ เออแต่หากเป็นทีมที่แบบสัวตานแน่นๆหน่อยเนี่ยก็แบบว่า เออมันก็จะมี damage ที่สูงกว่านี้อยู่พอสมควร นะฮะก็ดูลักษณะนะครับผมนี่ขนาดว่าเสียบมาประมาณสักสี่ครั้งถึงห้าครั้งได้นะฮะแค่แต้มหนึ่งก็จะไม่ขึ้นนะ <laughs> เพราะงั้นการจะทะลุตรงนี้ได้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับผม น้ำเสียบไม่เข้าแล้วอะ <coughs> ใกล้จบนะฮะ เผลอๆถ้าเกิดใครมีกระดูกฟิวชั่น ของเสี่ยวไปอีกเนี่ยอาจจะแรงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับผมนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ได้มา ของฟิวชั่นเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะเยอะอ่ะทะลวงเรียบร้อยครับผมนะฮะเสียบโคตรนานนะกว่าจะทะลวงได้ นะ <laughs> damage มันค้างนะครับผม damage มันค้าง ตูมครับผม อ่ะครับผมก็เสียบอีกทีนึงก็จบเกมฮะสำหรับ อ่าการตี อ่าแต้มกิจกรรมนะ จบครับผมนะฮะก็ ไม่รู้ว่าอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหรือเปล่านะต้องบอกเลยว่าเบลอร์สุดๆนะครับผม นะฮะพูดผิดพูดถูกไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะฮะ นะก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะก็เดี๋ยวมาดูแต้มที่อ่าเซิร์ฟพวกผมตีกันนะฮะอ่าพวกเทพๆเขาก็ยังอ่าไม่ตื่นนอนกันนะครับผมนะจริงๆผมว่าเดี๋ยวก็โดนเขี่ยลงมามาอันดับสิบ บวกๆก็แหละเดี๋ยวรอพวกเทพๆก็ตื่นก่อน นะส่วนของอ่า พวกเวียดนามนะครับผมอ่าพวกพี่ๆเวียดนามเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะฮะ แต้มเขาเนี่ยสูงจัดนะดูอย่างตัว damage เขาสิ เนี่ยยี่สิบห้า เอ็ม น่ะแค่ตัวเดียวนะครับผมแรงมากนะครับผมเนี่ยแบบ ดูดิโอ้โหสี่แสนปีนะครับผม นะ สดทุกดอก <laughs> นะครับผมนะ แค่ยี่สิบห้า เอ็ม เนี่ยเกือบเท่าทีมผมทั้งทีมนะ ทีมผมทั้งทีมแบบจริงๆไม่ไม่ดันพลังเนี่ยมันสามสิบ สอง เอ็ม นะครับผมเนี่ยอีกห้าอันอีกห้า เอ็ม เนี่ย ก็แซงผมนะแค่ตัวนี้เขากับอ่าเอาตัวไหนดีไม่ต้องถึงขั้นควบคุมเขาหรอก เอาไอ้เป็นเนี่ยตัวรองเขาก็ได้เนี่ย เนี่ยก็ damage แซงของทั้งทีมละแรงมากนะพวกเนี้ยเบลใกล้ๆกันแต่ของแบบต่างกันชัดเจนนะฮะ อย่างคนที่สองเนี่ยเนี่ยดูสิ เออคนที่สองนี่ยัง ยังใกล้กันหน่อยไม่ถึงของนะครับผมนะแต่พลังนี่ห่างกันอยู่นิดหนึ่งนะฮะ ไม่นิดหนึ่งหรอก <laughs> เยอะเลยแหละ นะฮะเนี่ยก็มีแหวนต้นไม้นะครับผมเนี่ยพวกนี้ที่เห็นเล่นกันนะฮะอันนี้ทีมหกปีกแน่นอนนะค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเป็นทีมหกปีกนะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นก็จะเป็นทีมอ่าปู่กระบี่ดึงดาบนะครับผมลักษณะการใส่แหวนที่เป็นแหวนต้นไม้เนี่ยรู้เลยนะครับผมส่วน วี ซี เอ็น ตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็คู่อริผมในอนาคตนะครับผมเดี๋ยวซัดกันในศึกวิญญาจารย์นะ ตอนนี้ก็อ่า ของใกล้ๆกันนะครับผมอ่าตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ ก็ห่อๆใส่กันอยู่แต่พลังนี่ต่างกันอ่าเกินเท่านึง นะครับประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านถ้าจะไม่ผิดนะฮะ นะ ก็มีเรื่องพลังเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของไส้ในของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะหกปีคะแนนหกปีเนี่ยก็จะมีพลังที่สูงกว่าหน่อยนะครับผม นะเพราะว่ามันมีกระดูกมีอะไรเข้ามาเพิ่มนะฮะ เนี่ย <coughs> แต่วันนี้ไม่มีเนาะเออก็ค่อนข้างแปลกนะครับผมนึกว่าเขาเมนเมนเต็มที่นะโอ้โหจิตปลดประหารเนี่ยเหรอ อย่างแรงนะครับผมนะ ก็โอเคครับผมนะก็เสียเวลามาตั้งยี่สิบนาทีนะฮะก็พามาดูทีมนิดหนึ่งนะหลักๆของพวก top ๆที่เขาทำกันไว้นะฮะ ก็ damage นี่แรง ตามของที่เขามีตามพลังที่เขาทำไว้นะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ